เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับในวันนี้นะฮะผมก็จะมาทำอีเวนต์นะครับผมผู้มาเยือนเมืองระดับโลกนะครับมีหลายๆคนนะครับหรือว่าน้องๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะหลายๆคนนะครับที่เอ่อไม่รู้จักวิธีการทำอีเวนต์นี้นะครับเพราะว่าแบบเคยเห็นแต่ตกปลาระดับโลกเคยเห็นแต่แบบช่วยเหลือระดับโลกใช่ไหมครับเออนะฮะวันนี้ก็มีอีเวนต์เอ่อเขาเรียกว่าผู้มาเยือนเมืองระดับโลกนะครับซึ่งอันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องบริการนะครับผู้มาเยือนเมืองนะให้มันครบทุกหลังนะครับที่เขาต้องการนะครับเอาให้เข้าใจง่ายๆแค่นั้นแหละนะครับคือถ้าบริการครบเนี่ยนะครับครบทุกหลังเนี่ยนะครับเขาถึงจะนับเป็นบริการหนึ่งคนนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมีเมาส์นะครับสีแดงๆเนี่ยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับเป็นเมาส์สีแดงๆนะครับเอาไว้เออมาชี้นั่นชี้นี่นะครับเป็นการสอนเนาะในวันนี้ก็มาแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะนะครับก็ไม่ได้แบบเชิงสอนหรอกนะครับก็มาแนะนำแหละนะครับใครที่จะไปทำตามหรือแบบจะเอาไปแบบปรับปรุงให้มันเป็นแบบของตัวเองก็ไม่ว่ากันนะครับโอเคนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับมาเข้าใจกันก่อนนะครับเป้าหมายนะครับส่วนบุคคลก็คือตรงนี้นะครับอันนี้คือเป้าหมายส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมนะเป้าหมายส่วนบุคคลก็คือเราเนี่ยทำคนเดียวนะครับทำคนเดียวแล้วก็บรรลุ quest นะครับไปทีละ quest นะฮะซึ่งความพิเศษของเอ่ออีเวนต์ผู้มาเยือนเมืองระดับโลกในรอบนี้นะฮะก็คือเขาจะมีเพชรเนี่ยมาให้เรานะครับนี่ครับเห็นไหมเพชรนะครับสิบเม็ดหกเม็ดสี่เม็ดนะครับรวมกันทั้งหมดนี้ก็เป็นเอ่อยี่สิบเม็ดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะอันนี้คือเอ่อเป้าหมายอีเวนต์ส่วนบุคคลนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำไปจนถึงเนี่ยครับตามจุดที่เขาบอกนะครับเนี่ยตามจุดที่เขาบอกนะฮะเราก็จะได้รางวัลตามที่เขาระบุมานะครับอ่าถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเครื่องหมายแบบคำถามแบบนี้นะฮะเครื่องหมาย question mark แบบนี้ก็เอ่อจะเป็นไอเทมแบบสุ่มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะเราจะได้ไอเทมมาแบบสุ่มนะครับก็ถ้าเกิดเราทำมาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เพชรนั่นเองเนาะนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนสุดเลยนะครับและต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้จำนวนที่เราทำในแต่ละ quest เนี่ยนะครับมันจะต่างกันมากนะครับคุณผู้ชมนะครับมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเช่นนะครับสองนะครับใช่ไหมครับหนึ่งทับสองก็คืออันนี้ผมบริการไปแล้วหนึ่งคนนะก็ถ้าเกิดว่าผมบริการครบทั้งหมดสองคนเนี่ยนะครับผมก็จะบรรลุเป้าหมายแรกนะครับก็คือตรงนี้นั่นเองเนาะนะฮะประมาณนั้นนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายแรกเป็นสองเป้าหมายต่อไปอาจจะเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่เเขาจะระบุมานะครับเนี่ยครับก็ดูเออเลขตรงนี้นะครับเลขข้างหลังเนี่ยนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องทำให้มันถึงตามจำนวนนั้นเนาะนะครับเราถึงจะบรรลุเป้าหมายรางวัลไปในแต่ละขั้นนั่นเองเนาะนะครับประมาณนี้อ่ะนี่คืออีเวนต์ส่วนบุคคลนะครับเป้าหมายส่วนบุคคลเนาะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำมาจนถึงเออรูปโลกตรงนี้นะครับเนี่ยฮะอันนี้ครับอันที่สี่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยไอเพชรหกเม็ดตรงนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายลูกโลกนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะอีเวนต์ไหนก็ช่างนะคุณผู้ชมจะเป็นตกปลาระดับโลกหรือช่วยเหลือระดับโลกอะไรก็ตามนะหรือรถกระบะระดับโลกอะไรแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำมาจนถึงไอ้ลูกโลกตรงนี้นะครับเราก็จะปลดล็อกเป้าหมายระดับโลกนั่นเองนะครับอ่า นะฮะ จำไว้นะครับมันมีสองอย่างนะฮะมีเป้าหมายส่วนบุคคลนะครับแล้วก็มีนี่เป้าหมายระดับโลกนะอยู่อันที่สองตรงนี้นะครับนี่ฮะตอนนี้เนี่ยผมยังทำไม่ถึงนะครับมันก็เลย หน้านี้เนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันปลดล็อกเนี่ยเขาก็บอกอยู่นะครับว่าให้ทำถึงเอ่อไอเครื่องหมายลูกโลกตรงนี้นะครับเขาถึงจะปลดล็อกหน้าตรงนี้มาให้นะครับซึ่งความพิเศษของเป้าหมายระดับโลกในแต่ละอีเวนต์เนี่ยนะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปคุณสังเกตเอ่อตรงรูปคนแก่นะครับเออผมเรียกว่าคนแก่แล้วกันนะคนแก่เนี่ยถือนะครับถุงตัวนี้อยู่นะครับซึ่งในถุงตัวนี้เนี่ยรางวัลเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะอย่างเช่นรอบนี้เนี่ยเป็นเพชรใช่ไหมครับอ่าเพชรสิบเม็ดหรือแบบว่าอาจจะเป็นของอย่างอื่นนะครับในแต่ละเอ่ออีเวนต์นะฮะในแต่ละอีเวนต์ที่มาเนี่ยนะครับเฉพาะอีเวนต์ระดับโลกนะนะครับที่เป็นอีเวนต์ระดับโลกเนี่ยนะครับรางวัลเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างกันไปนะฮะแต่ส่วนมากเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเพชรนะครับคุณผู้ชมเพชรสิบเม็ดเนาะก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอีเวนต์พิเศษอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อของตกแต่งพิเศษเนาะอะไรแบบนี้นะครับอ่านี่คือเป้าหมายระดับโลกนะครับอันนี้คือเป้าหมายส่วนบุคคลนะครับอันนี้คือเป้าหมายระดับโลกนะครับอ่าจำไว้นะครับมีสองอย่างนะครับมีเป้าหมายส่วนบุคคลแล้วก็เป้าหมายระดับโลกนะครับก็ต่อมานะครับเป้าหมายระดับโลกเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าหลอดนี้มันเต็มนะฮะถ้าเกิดว่าหลอดนี้มันเต็มเนี่ยนะครับเมื่อจนเอ่ออีเวนต์จบนะครับอีเวนต์จบก็คือนี่ครับเรามาดูระยะเวลานะครับมันจะมีเวลาที่เหลือบอกนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเวลาที่เหลือเนี่ยนะครับอ่าอย่างเช่นเนี่ยหนึ่งวันสามชั่วโมงอะไรแบบนี้นะฮะก็คือภายใน หนึ่งวันสามชั่วโมงเนี่ยนะครับเราเนี่ยทั่วโลกนะครับต้องช่วยกันนะครับผมทำอีเวนต์นะครับให้มันเต็มหลอดตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะก็คือทั่วโลกนะครับเออเข้าใจไหมครับว่าเป้าหมายระดับโลกครับคุณผู้ชมนะฮะก็คือเราทุกคนทั่วโลกเนี่ยต้องช่วยกันนะครับผมทำให้ไอ้เจ้าหลอดตัวเนี้ยมันเต็มนะครับคุณผู้ชมถ้ามันเต็มนะครับเราก็จะได้รางวัลที่คนแก่เนี่ยเขาถือนะครับผมเนาะอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันแล้วหลายคนนะครับสงสัยว่าทำไมผมทำถึงเอ่อรูปโลกแล้วนะครับเมื่ออีเวนต์จบทำไมผมไม่เห็นได้รางวัลเลยอย่างแรกเลยนะครับที่เป็นปัญหานะครับก็คือทั่วโลกเนี่ยนะครับทำไม่ถึงเป้าหมายที่เขากำหนดนั่นเองนะครับนี่ฮะเขาจะมีเป้าหมายนะครับกำหนดมานะครับในแต่ละอีเวนต์นะฮะที่เป็นระดับโลกนะครับเขาจะมีเอ่อเป้าหมายนะครับผมตรงนี้เนาะนะครับอ่าอย่างเช่นเอ่ออีเวนต์นี้เนี่ยนะครับเป้าหมายก็คือหกสิบล้านนะครับก็คือต้องทำให้มันครบหกสิบล้านนะฮะมันจะมีเอ่อตัวเลขเนี่ยบอกอยู่ตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าเอ่อไอหน้าจอตรงนี้มันบังอยู่นะครับคุณผู้ชมมันจะมีตัวเลขเนี่ยบอกอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยว่าเอ่อเราเนี่ยทำไปเท่าไหร่แล้วนะครับเราทั่วโลกเนี่ยทำไปรวมกันไปเท่าไหร่แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าถึงหกสิบล้านเมื่อไหร่นะครับผมรางวัลนะฮะที่เอ่อเจ้าคนแก่เนี่ยถือนะครับก็จะถูกส่งมาที่ฟาร์มเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งเอ่อมันจะเป็นกล่องนะครับผมนะครับไปรษณีย์เนี่ยจะเดินเอากล่องนะครับมาวางนะฮะมาวางให้เราตรงหน้าฟาร์มของเราบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเนาะนะแล้วเราก็มาเปิดเอาได้เนาะนะฮะจะเป็นรางวัลเอ่อเป้าหมายระดับโลกที่เราทั่วโลกเนี่ยช่วยกันทำถึงนั่นเองเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้เอ่อของรางวัลตกแต่งตรงนี้นะครับก็ต้องทำอีเวนต์ให้มันถึงตรงลูกโลกตรงนี้นะครับส่วนมากมันก็จะอยู่อันที่สี่ประมาณนี้นะครับผมอัน เอ่อรองสุดท้ายเนาะนะครับก็ให้เราบริการผู้มาเยือนไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นรถกระบะก็ส่งรถกระบะนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเรือก็ส่งเรือถ้าเกิดว่าเป็นตกปลานะครับก็ จำนวนน้ำหนักเนาะนะครับตกปลาเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่ามันจะเป็นเอ่อน้ำหนักปลานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มบริการกันเลยนะครับอ่ะเข้าไปที่เมืองผู้มาเยือนของเรานะครับเมืองผู้มาเยือนก็คือเมืองรถไฟตรงนี้นั่นเองเนาะนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ผมจะเรียกบ่อยๆว่าเป็นเอ่อผู้มาเยือนนะฮะเมืองผู้มาเยือนนะครับอะไรแบบนี้นะครับบางครั้งผมก็จะเรียกว่าเมืองรถไฟอะไรแบบนี้นะครับโอเคนะครับเรามาถึงแล้วเราทำอะไรนะครับก็เราก็ต้องเริ่ม บริการคนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งการบริการคนเนี่ยมีสองรูปแบบนะครับแบบแรกเลยนะครับก็คือรถไฟนะครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะรถไฟตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมาส่งนะครับผมมาส่งคนนะครับผมคนเขาก็จะเดินมานะครับผมไปเดินเที่ยวรอบฟาร์มเรานะครับให้เราเนี่ยนะครับมาที่ศาลากลางตรงนี้นะครับสำคัญมากนะศาลากลางนะครับคำว่าที่ศาลากลางครับแล้วก็เออมาดูที่ตรงเออคำว่าเดินเล่นนะครับคือตรงคำว่าเดินเล่นเนี่ยนะครับมันจะเป็นเออผู้มาเยือนเมืองที่เรายังไม่ได้บริการนั่นเองและก็ยังเดินเล่นอยู่ในเมืองของเราเนาะนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีบุคคลนะครับผมมันมันจะมีเออรายชื่อนะครับว่าใครต้องการเข้าบ้านหลังไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับอ่าหลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าผมตอนนี้ผม เอ่อปล่อยคนออกไปหมดแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการเอ่อนี่แล้วกันนะครับเรียกรถไฟมาส่งแล้วกันเนาะอ่านะครับผมจะเรียกนะก็คือเออรถไฟเนี่ยมันจะมาส่งนะครับผมในแต่ละฟาร์มจะไม่เหมือนกันนะแล้วแต่เลเวลที่คุณจะอัพรถไฟเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยจะมาในสี่ชั่วโมงนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้มันนานไปนะครับผมจะเอ่อใช้เพชรนะครับเร่งแล้วกันนะครับให้รถไฟมาเร็วขึ้นนะฮะก็ตอนนี้มีที่ว่างในเอ่อใน เขาเรียกว่าในอะไรในแบบในศาลากลางของเราเนี่ยนะครับในเมืองของเราเนี่ยมันจะจุได้สูงสุดทั้งหมดสี่สิบสองคนนะครับคุณผู้ชมเนาะตอนนี้ผมเร่งรถไฟให้มาแล้วนะครับอ่า โอเคฟาร์มของผมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมันมีพื้นที่ว่างอยู่ในศาลากลางของผมทั้งหมดเออสามคนเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะครับฉะนั้นเนี่ยรถไฟเนี่ยมันก็จะมาส่งแค่สามคนนะครับเนาะเออนะครับคุณก็เนี่ยครับ อัปเกรดตรงนี้นะครับรถไฟเอ็กเพรสเนาะนะครับให้มันแบบนะรถไฟมันก็จะขบวนยาวขึ้นแบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับเห็นป่ะนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่อัพเออสถานีรถไฟเนี่ยนะครับรถไฟมันก็จะมาขบวนสั้นๆนะครับแค่สองหรือหนึ่งขบวนอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นโบกี้เนาะนะครับหนึ่งถึงสองโบกี้อะไรประมาณนั้นนะฮะอัพแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ขบวนรถไฟมันยาวขึ้นเนี่ยก็นี่ครับมาอัพสถานีรถไฟเนาะนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญนะที่ผมอยากจะให้คุณอัพก่อนนะครับก็จะเป็นศาลากลางนะครับตรงนี้เนาะนะครับมันจะไปได้ตันที่เลเวลสิบสองนะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งเลเวลสิบสองเนี่ยนะครับเราจะสามารถจุผู้มาเยือนเมืองทั้งหมดได้ถึงสี่สิบสองคนเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะอ่ะโอเคถ้าเกิดว่ารถไฟมาส่งแล้วนะครับทำยังไงนะครับเราถึงจะเอ่อทำ quest บริการผู้มาเยือนได้นะครับก็คือนี่ครับเราดูนะครับผมอ่ะอย่างเช่นเอ่อคุณอารอนนะครับผมอารอนอารอนเนี่ยนะครับเขาจะมาเข้า เอ่อบ้านหลังไหนบ้างนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นเมาส์ที่ผมชี้ไหมสีแดงๆที่ผมชี้อยู่นะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าเขาจะต้องการเข้าบ้านหลังไหนบ้างเนาะนะครับก็ให้เรากดนะครับนี่ครับกดไปที่เขาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดดูผู้มาเยือนนะครับแล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะส่งเขาเข้าบ้านหลังไหนนะครับซึ่งเอ่อต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าเขามาต้องการเข้าบ้านสองหลังนะครับเราต้องบริการเขาให้ครบสองหลังนะครับคุณผู้ชมก็คือสมมุติเนี่ยผมเอ่อนำพาเขาเข้าสปาไปเสร็จแล้วนะครับ และทีนี้เนี่ยพอเขาเสร็จจากสปาปุ๊บเนี่ยนะครับเราไปเก็บของรางวัลจากเขาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมายืนรอนะครับเพื่อที่จะเข้าบ้านหลังต่อไปเนาะนะครับเราก็ต้องมากดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะมากดแบบนี้แหละนะครับก็เขาก็จะเหลือร้านของที่ระลึกอะไรแบบนี้นะครับเราก็ต้องเอาเขาเนี่ยเข้าไปที่ร้านของที่ระลึกนะครับเพื่อที่จะบริการเขาให้ครบนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราบริการครบตามจำนวนที่เขาต้องการนะครับเราถึงจะได้เอ่อ quest มานั่นเองนะครับเขาจะนับเป็นหนึ่งคนเนาะนะครับประมาณนี้นะครับความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมเนาะนะฮะนี่ครับถ้าเกิดว่าเขาต้องการมาเข้าบ้านสามหลังนะครับแบบนี้นะครับเราต้องบริการเขาให้ครบสามหลังนะครับเออนะฮะเราถึงจะบรรลุ quest ก็คือบริการครบหนึ่งคนนั่นเองนะครับไม่ใช่หนึ่งหลังนะครับหนึ่งคนนะครับคือคนเนี่ยเขาต้องการมาเข้าสามหลังเราบริการครบเขาทั้งสามหลังปุ๊บเขาก็จะเอ่อบรรลุ quest ให้เราเนาะเป็นหนึ่ง quest นะครับอะไรแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับมีละแวกบ้านนะครับมีละแวกบ้านที่เอ่อคนในละแวกบ้านเนี่ยนะครับเขาปล่อยคนออกมานะครับอย่างเช่นเอ่อเมื่อที่ผมกดปล่อยไปเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดว่าเรากดปล่อยออกไปนะครับผมนะคนนะฮะก็จะมายืนรอรถไฟตรงนี้นะครับมายืนรออะไรนะครับมายืนรอรถไฟรอบต่อไปนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ารถไฟรอบต่อไปมาเนี่ยนะครับไอ้คนที่ยืนรอนี่นะครับเขาก็จะหายไปนะครับเขาจะขึ้นรถไฟไปนั่นเองนะครับแต่นะครับในระหว่างเวลาเนี่ยนะครับระหว่างที่รถไฟมาเนี่ยเราก็จะปล่อยคนมาใช่ไหมฮะคนเขาจะมายืนรอนะครับเราก็อาศัยช่วงเวลานี้แหละนะครับในการนี่ครับรับรถไฟส่วนบุคคลของเรานะครับผมอันนี้เขาเรียกว่ารถไฟส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเลเวลน้อยๆนะครับหรือว่าเลเวลต่ำๆเนี่ยที่เอ่อรถไฟมันยังพังอยู่เนี่ยนะครับก็ให้ซ่อมซะนะครับคุณผู้ชมซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะสามารถไปรับคนนะครับผมจากเอ่อเพื่อนในละแวกบ้านของเราได้นะครับย้ำเป็นเพื่อนในละแวกบ้านนะครับผมไม่ใช่เพื่อนในสมุดเพื่อนนะนะถ้าเกิดว่าเพื่อนแบบนี้นะครับเพื่อนในสมุดเพื่อนเนี่ยแบบนี้นะฮะเราจะไม่สามารถไปรับได้นะครับคุณผู้ชมนะฮะเราจะสามารถไปรับได้แค่นี้ครับเพื่อนในละแวกบ้านของเราที่ปล่อยคนออกมาเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะถ้าเกิดว่าใครปล่อยคนออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นจำนวนนะครับบอกข้างล่างตัวนี้นะครับผมเนี่ยครับคือถ้าเกิดว่าใครไม่มีละแวกบ้านนะครับหรือว่าละแวกบ้านไหนที่ไม่ปล่อยคนมาอะไรแบบนี้นะฮะก็จะมีฟาร์มเก๊กนะครับคุณผู้ชมฟาร์ม bot นะฮะฟาร์มเก๊กเนี่ยนะเขาจะปล่อยมาวันละสองคนวันละหนึ่งคนนะครับก็แล้วแต่เขาจะสุ่มให้เรานะฮะสูงสุดก็จะมีแค่สองคนนะครับคุณผู้ชมสำหรับฟาร์มเก๊กเนาะนะเขาจะปล่อยออกมาทุกวันนะครับผมฟาร์ม bot เนาะเนี่ยปล่อยออกมาทุกวันเลยก็นี่ครับอ่ะแล้วก็เลือกเลยนะครับว่าเราจะไปรับคนบ้านไหนนะฮะอ่ะก็มีเอ่อฟาร์มของคนในละแวกบ้านเนี่ยนะครับปล่อยคนออกมาประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะไอ้จำนวนเลขสิบเอ็ดเลขเก้าเลขสี่เนี่ยก็คือจำนวนคนที่เขาปล่อยออกมานั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะเราก็เลือกดูนะครับว่าเราจะอยากจะไปรับเอ่อบ้านหลังไหนเนาะนะครับเราจะเราอยากจะไปรับคนของฟาร์มไหนนั่นเองเนาะนะครับอ่ะแล้วก็รถไฟส่วนบุคคลเนี่ยเราสามารถอัปเดตได้ด้วยนะครับอัปเกรดนะนะครับเรามันจะมีอัปเกรดสองอย่างก็คือ อัปเดตจำนวนนะครับแล้วก็อัปเดตเวลาซ่อมบำรุงนะครับไอเวลาซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับก็คือเวลาเราไปรับคนมาเสร็จแล้วรถไฟมันจะทำการพักนะครับผมคุณผู้ชมรถไฟมันจะทำการพักเติมน้ำมันนะครับซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนานาเนาะนะครับก็จะใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับเนาะอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่อัปเกรดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับไม่ก็ห้าชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมอัพมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมมันก็จะเหลือแค่สามชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับส่วนเอ่อจำนวนเนี่ยนะครับนะครับมันจะรับได้สูงสุดทั้งหมดสิบคนนะครับคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเราอัพไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเนาะก็กดมาที่รถไฟนี่แหละครับแล้วก็กดคำว่าอัปเกรดนะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีให้เราอัปเกรดเนาะนะครับสูงสุดก็ได้ทั้งหมดสิบคนนั่นเองนะครับต่อการรับหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเมื่อคุณเข้าใจบริบททั้งหมดแล้วนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่พูดมากจังนะครับคือผมต้องอธิบายไงครับคุณผู้ชมอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจนะครับได้เข้าใจนะครับบางคนเดี๋ยวก็จะมาคอมเมนต์ถามอีกพี่มันทำอย่างงู้นได้ไหมทำอย่างนี้ได้ไหมผมก็ต้องพูดให้หมดใช่ไหมครับคุณผู้ชมถ้าผมพูดไม่หมดเนี่ยผมก็ต้องมานั่งไล่ตอบคอมเมนต์อีกอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ถามได้นะไม่ผิดนะครับคนคอมเมนต์ถามมาได้นะครับคนไม่รู้คือคนไม่ผิดครับแต่รบกวนครับดูคลิปให้มันหมดก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคลิปมันจบแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ได้พูดส่วนนั้นไปนะครับคุณก็สามารถมาคอมเมนต์ถามได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาคอมเมนต์ถามทั้งๆที่ในคลิปนั้นเนี่ยผมพูดไปครบหมดแล้วนะครับคุณก็คุณก็จะโดนผมเอ่อเม้นกลับไปค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าพูดจารุนแรงนิดนึงนะครับอะไรแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะผมเป็นคนแบบนี้จริงๆนะครับโอเคอ่าเราก็จะไปเลือกรับคนนะครับผมก็จะเลือกฟาร์มนี้แล้วกันนะครับอ่ะฟาร์มนี้นะครับผมก็เป็นเอ่อเป็นฟาร์มนะที่เขาปล่อยคนออกมาได้เยอะมากนะคุณผู้ชมนะฮะก็เราก็เลือกรับไปเลยนะครับว่าเราจะอยากจะรับใครนะครับความพิเศษของคนนะฮะที่เรามารับนะครับเขาจะต้องการเข้าบ้านแค่หลังเดียวครับอ่านี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกนะครับก็คือเขาต้องการมาเข้าบ้านหลังเดียวนะครับเข้าบ้านหลังเดียวไม่ได้ยังไงก็เราบริการเขาหลังเดียวนะครับผมก็เสร็จเลยนะครับก็พอเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะบรรลุ quest นั่นเองเนาะนะครับนี่ครับถ้าเกิดว่าเราจะรับเราก็กดเลือกไปนะครับเลือกเลือกอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดนี่ฮะรถไฟนะครับผมตรงนี้นะเนี่ยตรงเมาส์ที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับกดไปปุ๊บเนี่ยคนเขาก็จะเดินขึ้นรถไฟเรานะครับผมพอเดินขึ้นรถไฟเราเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเอ่อรถไฟมันก็จะออกไปเลยนะครับคุณผู้ชม นะฮะและเราสามารถไปรับบ้านอื่นได้นะครับผมคุณผู้ชมนะเราสามารถไปรับรถไฟบ้านอื่นได้ถ้าเกิดว่าเรารับไปเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บเรากดที่รถไฟเนี่ย เอ่อรถไฟเนี่ยนะครับมันจะขึ้นเอ่อบ้านอื่นมาให้รับต่อนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับอ่ะผมจะรับไปนะครับหนึ่งคนนะครับบ้านหลังนี้ผมเราจะสามารถเลือกรับได้นะครับบ้านหลังนี้เราไม่จำเป็นต้องรับให้เต็มรถนะครับแต่ว่าเราเนี่ยรับแค่คนเดียวหรือสองคนก็ได้อ่ะเช่นบ้านนี้นะครับผมรับคนนึงนะครับผมก็กดให้เขาขึ้นรถไฟไปนี่ครับ พอเขาพอเรากดขึ้นรถไฟเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะเดินขึ้นรถไฟและเขาจะขึ้นหน้าตรงนี้มานะครับเผื่อว่าเราอยากจะไปฟาร์มอื่นนั่นเองเนาะนะครับผมจะไปฟาร์มนี้ต่อนะฟาร์มแสนสุขนะครับ อ่ะผมจะมาฟาร์มนี้ต่อนะครับแล้วผมก็จะมารับคนอีกนะครับอ่ะก็กดไปปุ๊บแบบนี้นะฮะอะไรแบบนี้นะแล้วเราก็สามารถไปรับต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะนี่ครับไปรับฮะจนกว่าเราจะกดกลับบ้านนะฮะอ่าอันนี้คือศาลากลางผมเต็มแล้วนะครับเราก็จะไม่สามารถรับได้อีกแล้วเนี่ยครับผมกดแล้วนะมันรับไม่ได้เพราะว่า ศาลากลางในเอ่อในบ้านของเราเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็จะกดรับมาประมาณนี้นะครับเมื่อเรากดรับเสร็จนะถ้าเราอยากจะกลับบ้านนะครับผมเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับเราแค่กดรูปรถไฟตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับกดเลยนะครับอ่าเมื่อเรากดเสร็จนะครับเขาจะเด้งกลับมาที่เมืองผู้มาเยือนของเรานะครับผมและก็จะมีรถไฟของเราเนี่ยวิ่งมานั่นเองนะครับเพื่อมาส่งคนลงในฟาร์มของเรานะครับในบ้านของเรานะฮะที่เราไปรับมาเมื่อกี้เนาะสามคนเนี่ยก็จะมาปล่อยลงสามคนเลยแบบนี้นะครับอ่ะโอเคเมื่อเรารับเสร็จนะครับเราก็บริการเขานะครับนี่ครับจับเขาไปเข้าบ้านนะครับตามที่เขาต้องการเนาะเนี่ยครับอ่านี่ครับร้านอาหารอะไรแบบนี้นะครับอ่านี้ร้านขายของชำอ่านี่ร้านอาหารนะครับเข้าไปเลยนะครับเมื่อเออเราเอาเขาเข้าบ้านเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอ้รถไฟเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันจะมันจะมันจะไปนะครับแล้วมันก็จะถอยกลับมาที่เอ่อรางนี้นะครับผมแล้วมันก็จะทำการซ่อมบำรุงนั่นเองเนาะนะครับมันจะทำการเติมน้ำมงน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะเมื่อเราเนี่ยนะครับเอ่อเอาเขาเข้าบ้านเสร็จแล้วนะครับเราต้องไปบริการเขาด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ครับอ่าตอนเมื่อกี้เนี่ยเราอยู่ที่หน้าเดินเล่นอยู่ใช่ไหมครับเราก็กดมาที่นี่ครับอยู่ระหว่างการรอนะครับเนี่ยอยู่ระหว่างการรอนะครับเราก็กดมานะครับเราจะเห็นคนที่กำลังรอเราอยู่นะครับผมรอเออคือเขาไปนั่งเข้าไปนั่งในบ้านเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยรอที่เอ่อเราเนี่ยต้องให้ไอเทมให้กับเขาเนาะนะครับนะเรากดนะครับกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดดูผู้มาเยือนนะครับเนี่ยเขาก็จะพามาที่บ้านหลังนี้เนาะนะครับอ่ะแล้วก็กดเอ่อลากพายเบคอนมาปึ๊บอันนี้เนี่ยเขาต้องการเอ่อที่จะกินพายเบคอนนะครับอ่ะเขาต้องการกินพายเบคอนแล้วก็พายเบคอนเนี่ยเลื่อนนะครับผมลากนะครับลากมาใส่เขานะเหมือนที่เราผลิตของนั่นแหละนะครับแล้วก็มันจะมีเอ่อหน้านี้นะครับไอ้นี่คือส่งกลับออกไปนะครับคือถ้าเกิดว่าเราลากใส่เขาเนี่ยนะครับเขาก็จะเดินกลับออกมานะคุณผู้ชมนะเขาก็จะเดินมารอรถไฟตรงนี้นั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคเขาต้องการเบคอนพายเบคอนนะครับเราก็ให้เขาไปอ่าโอเค แนวบริการอ่านี่ครับถ้าเกิดว่าไอเทมที่ไหนเราไม่มีเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นว่าวัตถุดิบไม่เพียงพอแบบนี้นะฮะเราก็ต้องไปหาวัตถุดิบนะครับผมมาให้เขานั่นเองเนาะนี่ครับอ่าเขาต้องการราสเบอร์รี่นะครับตอนนี้ราสเบอร์รี่ผมมีไม่พออ่าโอเคประมาณนี้ อ่าแล้วก็นี่เลยครับบริการเข้าไป แบบนี้นะครับเมื่อเราเออบริการเขาเสร็จนะครับผมเนี่ยครับแล้วกดมาที่ตรงหน้าพร้อมตรงนี้นะครับไอ้หน้าพร้อมเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเออรายชื่อนะครับคนที่เราเนี่ยบริการเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือผมทำการดองไว้นะครับคุณผู้ชมนะดองมาเยอะมากนะครับคุณผู้ชมอ่ะเราก็จะกดรับรางวัลไปนะครับกดไปที่เขาหนึ่งครั้งนะครับแล้วกดรับรางวัลเก็บรางวัลตรงนี้ไปนะครับอ่านี่ฮะเสร็จแล้วครับนี่ครับคือเราบริการเขาครบแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเอ่อคนที่ผมบริการเนี่ยเขาต้องการมาเข้าบ้านหนึ่งหลังนะครับอ่ะเห็นไหมครับผมก็จะบรรลุเป้าหมายอีเวนต์ส่วนบุคคลแล้วนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเรากลับไปที่หน้าเอ่ออีเวนต์ส่วนบุคคลเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับผมจะปลดล็อกแล้วนะครับไอเทมชิ้นแรกตรงนี้ที่มันเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับ ผมก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้เลื่อยมานะคุณผู้ชมนะได้เลื่อยมาสามอันนะคุณผู้ชมนะฮะเป้าหมายต่อไปเห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเป้าหมายเนี่ยมันจะขยับไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับมันเป็นทับสิบแล้วเมื่อกี้มันเป็นทับสองนะครับตอนนี้เป็นทับสิบแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเราก็ต้องบริการเขาให้ครบสิบคนนะครับเพื่อที่จะเอ่อบรรลุ quest ขั้นต่อไปนะครับก็คือนี่ครับเพชรสี่เม็ดนั่นเองนะครับเนาะอ่ะสิบคนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไปบริการเขานะครับผมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะก็ไปบริการเขานะครับผมให้มันครบทุกหลังนะฮะแล้วกดไปที่หน้าพร้อมตรงนี้นะครับผมแล้วกดเก็บรางวัลได้เลยนะครับอ่าอันนี้คนที่สามเก็บไปได้เลยนะครับอันนี้คนที่สี่นะฮะ นี้สิบนะครับอ่ะกดรับรางวัลไปนะครับผมแล้วเราก็รอนะครับผมนี่ให้ quest มันขึ้นนะครับเห็นไหมครับเมื่อ quest มันเสร็จที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้เพชรมานะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นเป้าหมายต่อไปให้เรานะครับผมเนี่ยครับเป้าหมายต่อไปก็คือยี่สิบห้านั่นเองนะครับผมยี่สิบห้าคนเนี่ยเราก็ต้องบริการเขาให้ครบยี่สิบห้าคนนะครับเราถึงจะได้นะครับผม quest ขั้นต่อไปนะครับก็คืออีกสิบห้าคนเนาะนะครับเพราะตอนนี้เราบริการไปแล้วสิบคนนะฮะ เราได้เพชรมาแล้วครับหกเม็ดนะฮะรวมกับของเดิมสี่เป็นสิบเม็ดแล้วนะตอนนี้ผมได้เพชร เอ่อแล้วทั้งสิ้นสิบเม็ดนะครับเป้าหมายต่อไปนะครับอันดับสุดท้ายเลยนะครับก็คือแปดสิบนั่นเองนะเราต้องบริการให้ครบแปดสิบคนเนาะนะครับเราจะได้เพชรสิบเม็ดสุดท้ายนะครับผมในหลอดนี้นะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ผมทำมาถึงเอ่อตรงนี้แล้วนะครับผมเป้าหมายเอ่ออีเวนต์ระดับโลกนะครับเครื่องหมายตรงนี้มันก็จะหายไปแล้วนะคุณผู้ชมเห็นไหมเครื่องหมายตรงนี้จะหายไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนะเราก็จะสามารถมีโอกาสได้รับรางวัลที่เอ่อคนแก่คนนี้ถือแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเออนี่ครับทีนี้เราก็เหลือแค่รอนะครับให้เอ่อตัวเลขตรงนี้นะครับผมช่วยกันนะครับให้มันไปถึงหกสิบล้านนะครับถ้ามันถึงหกสิบล้านเมื่อไหร่นะครับไอ้หลอดนี้มันก็จะเต็มเนาะนะครับแล้วเราก็จะได้รับรางวัลนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการทำเป้าหมายอีเวนต์เอ่อผู้มาเยือนเมืองระดับโลกนะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็เห็นคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆของคุณดูด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้เนาะนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย